โรคซึมเศร้าภัยร้ายใกล้ตัวที่คุณอาจไม่รู้จัก โรคซึมเศร้านั้นมีหลายปัจจัยที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่ความผิดปกติทางสมอง ปัญหาในชีวิต รวมทั้งเกิดขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ คนส่วนใหญ่มักคิดว่าโรคซึมเศร้านั้นเป็นเพียงอารมณ์เศร้าหรือคิดมากไปเอง แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นโรคซึมเศร้านั้นเขาไม่ได้ต้องการที่จะเศร้าตลอดเวลา แต่สมองของพวกเขานั้นสั่งให้เศร้าตลอดเวลาต่างหาก โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของสมองที่มีสารเคมีไม่สมดุลกัน ส่งผลต่อความคิด อารมณ์ ความรู้สึก พฤติกรรม รวมถึงสุขภาพทางกาย อาการของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจะมีดังนี้ มีอารมณ์ซึมเศร้าแทบทั้งวัน ความสนใจในกิจกรรมต่างๆลดลง ความอยากอาหารลดลงหรือเพิ่มขึ้น นอนไม่หลับหรือหลับมากไป รู้สึกว่าตนเองไร้ค่า หรือคิดอยากตาย วิธีการรักษา การรักษาหลักคือ การพูดคุยให้คำปรึกษา การทำจิตบำบัด รวมถึงการใช้ยาในกลุ่มแก้ซึมเศร้า หากมีความจำเป็น โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่รักษาได้ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะมีอาการดีขึ้นจนสามารถใช้ชีวิตได้ปกติ และยิ่งมารับการรักษาเร็วเท่าไหร่ อาการก็จะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว แต่หากปล่อยทิ้งไว้จะทำให้การรักษายากยิ่งขึ้น จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุขพบว่า จำนวนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าในปี สองห้าหกสาม มีอยู่ สามแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน แต่ในปี สองห้าหกสี่ เพิ่มเป็น สามแสนห้าหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คน และอัตราการฆ่าตัวตายในปี สองห้าหกสี่ อยู่ที่ เจ็ดจุดสามแปด รายต่อประชากรแสนคน เพิ่มขึ้นจากในช่วงปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าหกสาม ที่ทรงตัวอยู่ในระดับ ห้าถึงหก รายต่อประชากรแสนคน สาเหตุการฆ่าตัวตายก็คือโรคซึมเศร้านั่นเอง โรคซึมเศร้านั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด หากคุณรู้และเข้าใจเกี่ยวกับมัน หากว่าคุณหรือคนใกล้ตัวมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้า ควรรีบพบแพทย์โดยเร็ว เพื่อจะได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง รวดเร็ว และปลอดภัย